ถ้าอยากรู้ว่าคุณเหมาะกับที่นอนแบบนุ่มหรือแบบแน่น ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ อันนี้คือที่นอนรุ่นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นที่นอนชื่อรุ่นว่า Figure ของ Mr. Big เนี่ยมี 5 ความนุ่มแน่นจริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกด้วยระบบ
โอ้
Best Fit ก็คือเลือกด้วยน้ำหนักส่วนสูง
ค่ะ
แล้วก็รูปร่างของผู้นอน
อ๋อ
ตรงนั้นเนี่ยก็มีความแม่นยำพอสมควรนะครับแต่ว่าเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะครับเราก็เอาระบบการวัดตัว
อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้
pressure เนี่ยมาวัดให้กับลูกค้าที่อยู่หน้าร้านเลย
ค่ะ
จริงๆดูได้จากสีตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนไข้ใน ICU นะครับที่นอนเนี้ยจะถือว่าแข็งเกินไปสำหรับลูกค้า
อ๋อค่ะ
ท่านนี้ เพราะว่า 40 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยสามารถทำให้เกิดแผลกดทับได้ถ้าเกิดทำ best fit ออกมา
อ๋อ
คิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับ Figure เบอร์ 2 มากกว่า
อ๋อได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปทดลองนอน Mr.Big กันได้นะคะแล้วก็ถ้าอยากได้ดีลพิเศษนะคะหรือว่าราคาดีๆนะคะจาก Mr.Big แบบคุ้มค่าเนี่ยก็อย่าลืมมาช็อปกันได้ที่ NocNoc นะคะ